โอเค
มันสูงไปนะ
โอ้ เอาขึ้นกองนี้เลยเหรอเออมันก็ต้องแขวนไปเลย จบเลยแขวนไปแล้ว
ไอ้มันเอาตัวมันออกได้
<laughs> เออเหรอ อ๋อมีการสไลด์ผ่านด้วย อันนี้คือ grader นะ grader
ลาก
อ๋อเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอันนี้เป็น grader Cat 16M ใช่ไหม 16M
ใช่ครับ
เอาแล้วนะครับอันนี้จะเป็นการปาดหินนะครับ
เนี่ย
ปาดหินปาดหิน
ฮะ ใช่
โอ้หิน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  เนี่ยอันเนี้ยเอาไว้บนปูนเนี่ยรับรองหญ้าไม่ขึ้น
อืม
สบายใจได้ เดิ <laughs> นเล่นตลอด
ก็ไม่แน่นะ
ลมพัดดอกยามาขึ้นอีกแล้วไง
แบบพลิกข้างแล้วเอาใบ
บนหัวเลย
ปาดมาได้ไหม
เออ
เออ
เดี๋ยว
ไม่ต้องขึ้นไปบนเนิน
เฮ้ยเอาท่าง่ายๆก็พอแล้ว
เฮ้ยเห็นตรงนั้นมันทำของจริงมันทำท่าง่ายออกไปเกตข้างนอกได้เลย
ติดอะไร
มันแขวนท้องมันท้องแขวน มันคงไม่มีรากไม้แล้วมั้งงานเนี้ย เออยกล้อครับเอาตัวรอด
เสร็จเลย
เอาตัวไม่รอดนะครับรู้สึกว่าจะเอาตัวไม่รอดแทนแล้วนะ โอ
เหมือนเมื่อวานเล่นร้ถเกต
เอ้ยออกได้เว้ย
โยกโยก แมคโครยังเอามือช่วยได้
<laughs>
แล้วดิเอาไก่ย่างมากินเลย
มาแล้ว ต้องแบตไปชาร์จมันแล้วแบตหมดละ ใช้ทีเยอะจัดแบต ใช้ทีห้าก็แล้วก็
รถตั้งกี่คัน
ครับ
นี่ยังออกไม่หมดนะ10 ล้ออ่ะนี่ยังมีอีกนะ ไปคุณแป้ก็ไม่ได้ออกไอ้คันคีนก็ไม่ได้ออก <laughs> ไม่มีแบตจะใส่แล้ว แล้วถ้าบอกเล่นโฮลักด้วยก็จบ น่าจะลดน้ำด้วยโอ้โห
เอาให้ครบดิ
ลดน้ำก็มีแต่เดี๋ยวต้องปรับปรุงใหม่
ปีละครั้ง เนี่ยต้องเอารถน้ำมาเนี่ยแจ๋วเลย
อนาคตเราเนี่ย
อ่า
มันต้องมิกอ่ะ
เออมันต้องเอารถน้ำมามิก
ต้องรถ10 ล้อหน่อยแล้วรถน้ำเข้ามาช่วย นี่10 ล้อออกมาเยอะไป
ขับ10 ล้อเยอะมีแมคโครจอดเหงา
สาขับมาต้องนครปฐม
<laughs> ได้เล่นแค่นี้แหละ
มาทำคอนเทนต์ไม่ได้มาเล่น ยังถามไม่ได้บอกแล้วว่ามาทำคอนเทนต์
ถ่ายรูปถ่ายคลิป จะเล่นโน่นไปที่บ้านผมโน่น
<laughs>
สนามนี้เน้นแค่นี้ไม่กี่เที่ยว
มาถ่ายจับ
โอ้โห
โอ้เอ้ยถ่ายให้เขาก็ดีว่ะเฮ้ยก็ดีนะ
หินมันเป็นผงไง
มันก็สนุกเดี๋ยวมันก็แบบพูดแบบไอ้นี่ขึ้นมา
ใช่
มันม้วนอะ
แต่มันม้วนสั้นไปหน่อย
ก็ต้องค้นออกมาให้หมดนั้นก็ได้ยาว รอบหน้ามาค้นมา ค้นวันละต้องเที่ยว หมดแล้ว คืออะไรคือแบตของกล้องหมดก็คือจบ อันนี้ทำถนนทำถนนทำถนน มีแต่ถนนคอนกรีตขอมีถนนลูกรังมาเถอะ
ที่จะพูดฝั่งโน้นเป็นดินไว้กันนะ
เอาไก่ย่างมากินได้นะ เอากล้องแกะกินเลย
เปิ
ไอ้กล้องเล็กๆพี่ไปไหนละ
ดนู่นว่ะ
เอาไม่เอามาถ่าย
เมื่อกี้ถ่ายไปนี่ไปแล้วไงอ๋อถ่ายตอนนี้แล้วล่ะเออเดี๋ยว โอเคงั้นจะไอ้นี้ก่อนปรับก่อน ก็เห็นถ่ายนี่อยู่
เฮ้ยผมยังไม่ได้กดนี่ว่า
อ้าว
ผมยังไม่ได้
เอายังไงล่ะพังเลยบอกพี่เข้ามาถ่ายบ้างพังแล้ว
อ๋อได้อยู่
อุ้ย